ที่ไอติมไปติดเนี่ยตกใจมากจนร้องไห้เลยค่ะ
ติดหนักมาก
และที่เห็นนั่นคือเพื่อนช่วยกันนะคะเอาน้ำราดลงไป
นี่แหละคุณผู้ชมใช้ใช้ทั้งน้ำใช้ทั้งมือช่วยกันดันให้หลุดแต่ก็ไม่หลุดจนสุดท้ายเธอร้องไห้ออกมาเลยครับ
น้องที่อยู่ในคลิปก็คือน้องลักษิกาบุตรพรหมอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองค่ะ ไปกินข้าวกลางวันกับเพื่อนแล้วไปซื้อไอติมกินปรากฏจังหวะที่จะกินไอติมนี่แหละลิ้นแตะปั๊บดูดปุ๊บเลยเรื่องนี้มีคำอธิบายนะคะรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันเกิดจากการถ่ายเทความร้อนอย่างรวดเร็วคือมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ไอติมเนี่ยมันเพิ่งออกจากช่องแช่แข็งใหม่ๆอุณหภูมิมันก็จะต่ำมาก
ใช่ครับ
แล้วลิ้นเราเนี่ยค่ะอุณหภูมิในร่างกายของเราก็ประมาณสามสิบกว่าองศามันเลยเกิดการถ่ายเทความร้อนจากปากไปหาไอติมอย่างรวดเร็วค่ะ
อืม
น้ำที่ติดอยู่บนลิ้นก็คือน้ำลายมันก็เลยแปรสภาพกลายเป็นน้ำแข็งแล้วมันไปติดอยู่กับแท่งไอติมไงพี่ไก่
อื ม
เออเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะคะวิธีการแก้อาจารย์เจษฎาบอกคืออย่างที่น้องแก้ในคลิปนี้ก็ถูกค่ะเอาน้ำช่วยให้มันออกจากกันหรือจะเป็นน้ำอุ่นได้ก็ยิ่งดีนะอาจารย์บอกถ้าหาน้ำไม่ได้ให้เอามือกุมจุดตรงนั้นไว้ให้อุณหภูมิจากมือเรามันเข้าไปตรงนั้นไงคะ
ครับ อืม
แล้วพยายามหายใจเอาลมร้อนในร่างกายเนี่ยเป่าออกมาให้โดนจุดนั้นให้ได้มากที่สุด
ครับ
ที่สำคัญคืออย่าดึงนะคะห้ามดึงห้ามกระชากออกหนังกับเนื้อมันหลุดติดออกมาเป็นแผลได้เลยอาจารย์บอก
เออเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เขาก็ทำ